ค่ะ มื้อนี้มาตามสาวเยอรมันค่ะ เพื่อนบ้านตำลาวเนาะค่ะ สายด่วนค่ะ เพิ่งส่งมาด่วนๆ เนาะค่ะ เป็นเลขสามตัวสองคู่เนาะค่ะ เลขสองตัวอีกทั้งหมดก็มีเก้าคู่ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากซอยสร้างอิหยังซอยพระอาจารย์ ก็เลยอยากให้ทางช่องแม่ตุ๋ยเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะ ก็เลขเพิ่นก็ เพิ่นว่ามันเข้าดีอยู่ว่าซั่น ก็เลยส่งมา แค่ว่าหามันนั่น หามันเข้ามันหยังดีก็พอได้สร้างวัดสร้างศาลาซอยพระอาจารย์ว่าซั่น เพิ่นว่า ก็เลยสิเอามาลงให้เพิ่น เป็นเลขสายด่วนสาวเยอรมันเด้อค่ะ เพิ่นว่าสาวเยอรมัน บ่เป็นอาจารย์หยังดอกเพิ่นว่า สายด่วนค่ะ เลขเพิ่นก็มีค่ะ 778 855 ค่ะ ค่ะ จับคู่ให้ก็หก จับคู่ให้ก็สิมี 81 65 69 91 10 12 93 95 00 ค่ะ เป็นเลขสายด่วนเด้อค่ะ แบบมาด่วนๆ ค่ะ ค่ำแล้วมื้อนี้ ก็เลยว่าลงให้โลด เพิ่นว่าบ่ เลขออก 2 ทุ่มกว่า เพิ่นก็เลยย้านเสียโอกาส ย้านเอฟซีนั่น หาเลขเพิ่นออก เพิ่นว่า เพราะว่ามันเข้าดีอยู่ เพิ่นว่า ก็เลยว่า เอามาลงให้เพิ่นลองเบิ่ง เพิ่นว่าเอาไปลองเบิ่ง เลขเพิ่นมันดีอยู่เด้ เพิ่นว่าเป็นเลขฝันหรือหยังนี่ล่ะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีว่าซั่นว่า ก็เลยอยากเอามาให้แม่ตุ๋ยลงให้ค่ะ เพื่อว่าหาเลขเพิ่นมันเข้าจะได้สร้าง ซอยสร้างอิหยังทางวัดทางวาเพิ่นนี่ล่ะค่ะ โทรมาด่วนๆ เนาะค่ะ เป็นเลขสายด่วนค่ะ เลขมีแค่นี้ตัวเนาะค่ะ ก็เพิ่นเน้นให้ก็สิมี 65 69 91 10 12 เนาะค่ะ ก็คัดเอามีห้าคู่ค่ะ หกกับเลขสามตัวเพิ่น เลขบ่มักก็เลือกเอาเนาะค่ะ เลือกที่เป็นเพิ่นวงไว้ หรือไปคัดสรรใส่อันกับอาจารย์ที่หลายๆ คนที่ให้มา ของผู้ใดแม่นเฮาก็เอาไปเบิ่ง วิเคราะห์ใส่กันเบิ่งว่ามีของผู้ใดแม่นจั่งซี้นะค่ะ เป็นเลขสายด่วนค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อนะค่ะ ค่ำแล้วค่ะ ก็ให้ทางช่องเฮาเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะ ก็รับลงช่องให้เพิ่นค่ะ เพราะว่าจักสิว่าจั่งใด เพิ่นส่งมาก็ให้ลงให้เพิ่น เพิ่นว่ามันเข้าดีอยู่ ลงไปลองเบิ่งแม่ตุ๋ยว่าซั่นว่า เพิ่นก็เลยส่งมาให้ทางช่องเฮา ส่งมาแบบสายด่วนเนาะค่ะ เป็นเลขสายด่วน เพราะว่าด่วน เอฟซีสิได้เห็นบ่ค่ำเนาะ สิฟ้าวเว้าแล้วก็ฟ้าวจบคลิปเร็วๆ เอาน้อยๆ นาทีเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเลขสายด่วนค่ะ กันมาด่วนๆ ค่ะ โชว์ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะเลขสายด่วนสาวเยอรมันเด้อค่ะ ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเลขเพิ่นเข้าดีอยู่เลยอยากให้ทางช่องแม่ตุ๋ยเอามาเป็นสะพานบุญให้ค่ะ เพื่อว่าหามันเข้าดีก็สิได้ส่งให้ตลอดเพิ่นว่าค่ะก็เลยรับเพิ่นไว้ค่ะรับลงให้เพิ่นเนาะค่ะมันสิบ่เสียโอกาสเพิ่นค่ะ ทางช่องเราก็ มีน้ำใจอยู่แล้วค่ะลงให้เพิ่นเนาะ เพื่อว่าเป็นสะพานบุญให้เพิ่น เพิ่นก็อุตส่าห์ส่งมาให้สายด่วนค่ะสายด่วนๆค่ะ สิฟ้าวไปลงให้ FC ย้าน FC บ่ได้ซื้อเนาะค่ะ สายด่วนสาวเยอรมันด่วนๆเด้อค่ะ ให้โชคให้หมานนำสาวเยอรมันให้เฮงให้ปังให้ สามตัวแตกสองตัวแตกให้ร่ำๆรวยๆโชคๆหมานๆ สวัสดีค่ะ